คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมแอบเห็นใครลับๆล่อๆอยู่แถวบ้านหลังนี้ของเราฮะ หลังนี้เราเพิ่งรับเข้ามาเลยนะเนี่ยใคร บุ่มบ่ามเข้ามาได้ คุณผู้ชมเจอยัง ใครอ่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ staff นี่เอง
<laughs> ครับผม
<laughs> สวัสดี staff ด้วยครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ บอกเลยเห็นข้างหลังเมื่อกี้ไม่คุ้นนะฮะ
ครับผม
เรามาทำลับๆล่อๆอะไรแถวนี้ฮะวันนี้
ตอนนี้มาวัดบ้านเอียงครับก็มาดูระดับว่าเอ้ยพื้นชั้นหนึ่งเนี่ยมันเอียงหรือเปล่านะครับชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ
อันนี้และนี่คือขั้นตอนการวางแผนวางสเปคอะไรเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับก็อันนี้มาระดับการวัดเอียงนะครับว่าบ้านหลังนี้มันเอียงหรือเปล่ามันทรุดหรือว่ามันไม่ได้ระดับไหมอะไรเงี้ยครับใช่
สตาฟหลังนี้ระดับการเอียงเป็นยังไงมั่ง
ก็ระดับหลังนี้ใช่ไหมครับมันก็ระดับไม่ได้เอียงเท่าไหร่นะครับถือว่าสามารถปรับ ได้อยู่นะครับก็พื้นชั้นหนึ่งส่วนมากทุกหลังเราก็จะปรับอยู่แล้วแต่ว่าถ้าหลังไหนเอียงมากก็ปรับนะครับแต่ส่วนมากของบางกอกจะไม่เอียงเท่าไหร่นะครับ
แล้วเดี๋ยวขอดูไอ้เครื่องมือนี้หน่อยได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับ อันนี้เป็นเลเซอร์วัดระดับนะครับสามารถวัดแนวระนาบกับแนวดิ่งได้นะครับ
ไหนลองยื่นให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆได้ไหมฮะ
ได้ครับอันนี้จะเป็น
มันลักษณะหน้าตาฟังก์ชันมันทำงานอะไรยังไงบ้าง
ก็อันนี้จะเป็นตัวเลเซอร์นะครับอันนี้ก็ปุ่มเปิดปิดปกตินะครับเราเปิดแล้วอันนี้มันจะเป็นล็อกแกนอยู่นะครับเราสามารถปลดล็อกนะครับดิ่งมันก็จะ ทำงานแล้ว นะครับระดับเห็นไหมครับมันก็จะสั่นอันนี้คือว่าปลดล็อกเรียบร้อยนะครับมันก็ตัวนี้จะมี2แกนเป็น
อ่าฮะ
แนวดิ่งเห็นไหมครับเป็นแนวดิ่ง
อ่า
กับแนวระนาบนะครับสามารถวัดการ เขาเรียกดิ่งของเสานะครับว่ามันล้มหรือเปล่านะครับ
อืมฮะ โอ้
ใช่ใช่ครับวัดได้2ระดับเลยนะครับ2แบบ
ผมขอถามนิดนึงแล้วกันเพราะว่า ต่อให้มันเอียงไม่เอียงอ่ะเราก็ต้องรีโนเวทอยู่แล้วแต่คราวเนี้ยทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องวัดก่อนเลย
ใช่ครับ อ๋อมันจำเป็นที่ต้องวัดก็คือ1ก็คือสมมุติถ้าลูกค้าเข้าไปอยู่ในบ้านใช่ไหมครับเราก็การวางเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับสมมุติว่าพื้นมันเอียง5เซนสมมุตินะครับ
อ่าฮะ
สมมุติเราจะบิวตู้นะครับมันก็
อ่าฮะ
หรือวางตู้ก็ได้ถ้าวางตู้ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับมันก็จะเห็นชัดเจนว่าเอ๊ะทำไมถึงมีช่องที่ไม่เท่ากันนะครับระดับมันก็จะ
ครับ อืมครับ
slope ไม่เท่ากันมันก็จะเฉียงบ้าง
มันอารมณ์เหมือนขอบแบบไม่สนิทอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่
อื
เราเลยทำการปรับพื้นให้ระดับมันเท่ากันการบิ้วการวางตู้มันก็จะเสมอเวลาเราชนฝ้าหรืออะไรเงี้ยครับ
ม อย่าง5เซนที่สตาฟยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ถือว่าเอียงหนักไหมฮะ
ก็ถือว่าพอสมควร
5เซนนี่คือพอสมควรแล้วใช่ไหมฮะ
5เซนใช่ครับ 5เซนก็คือพอสมควรนะครับก็ทางที่ดีก็ต่ำๆถ้าบ้าน 20 ปีขึ้นไปก็ประมาณ 2-3 เซนใช่ใช่
มันเอียงได้จากอะไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วบ้านทุกหลังนะครับพื้นมันก็ต้องทรุดตลอดอยู่แล้วหมายถึงบ้านทุกหลังก็มีการทรุดตลอดนะครับอยู่ที่ตัวพื้นดิน
อันนี้ก็ถือเป็นความเข้าใจนะคุณผู้ชมเนาะเพราะบ้านเรายิ่งอยู่พื้นดินมันจะยิ่งแบบมีการลงน้ำหนัก
อ่าใช่ครับ ยิ่งทรุด อ่า ใช่ใช่
ซึ่งมันคงไม่อยู่ดีๆแล้วดินมันงอกขึ้นมาหรอก
อ่าใช่ครับ <laughs> ก็อยู่ที่แรงโหลดด้วยสมมุติว่าบ้านหลังนั้นมีการต่อเติม
<laughs> อ่า
การต่อเติมการแบบเราทำอันนี้เพิ่มหรือต่อเติมที่มีลักษณะแบบรับโครงสร้างหนักๆนะครับใช่
อย่างที่เห็นส่วนมากบ้านทั่วไปที่ต่อเติมเอาเท่าที่ความตามความเข้าใจของผมแล้วกันเนาะคือบ้านทั่วไปจะต่อเติมครัวซะเป็นส่วนใหญ่
อ่าครับ ถูกต้องครับ
ในครัวถามหน่อยอะไรหนักสุดครับเคาน์เตอร์ไหม
เคาน์เตอร์หล่อเคาน์เตอร์นะครับการหล่อเคาน์เตอร์เนี่ยมันก็จะดึงสุดแต่ส่วนมากอะที่รับน้ำหนักสุดก็พื้นส่วนนั้น
อ๋อ อืม
พื้นส่วนที่เราต่อเติมเนี่ยสมมติมีโครงหลังคา ก่อผนัง
อืม
แล้วตรงนั้นทำเคาน์เตอร์อีกแล้วเคาน์เตอร์นี่ตัวใหญ่อย่างเงี้ยครับ
อ่า อ
มันก็เลยรับน้ำหืนักตรงนั้นเต็มๆเลย
ม
ทางที่ดีก็ควรจะลงเข็ม นะครับลงเข็มไว้เบื้องต้นน่าจะดีกว่านะครับ
อืม อืม
ใช่
แล้วอย่างถ้าเอาเฟอร์นิเจอร์ไปไว้ในส่วนนั้นเยอะๆมีผลไหมฮะ
เฟอร์นิเจอร์ส่วนมากอ่ะ
พวกตู้เย็นเครื่องซักผ้าตู้
พวกตู้ ก็มีครับแรงโหลดใช่ครับแรงโหลดมันก็จะทรุดลงเรื่อยๆตามกาลเวลาที่ผมบอกใช่ครับมันก็จะดึงตัวบ้านสมมุติตัวบ้านเนี่ยเขาทำโครงสร้างไว้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
มีผลด้วย อืม อืมฮะ
นะครับแล้วเราเพิ่มเป็น ยื่นออกมานะครับตัวต่อเติมเนี่ยตัวนั้นนะก็จะหลุดออกจากตัวบ้าน
อืม อ่า
ทำให้ตัวโครงสร้างเนี่ยมันเริ่มฉีกออกจากกัน
อ่าฮะ
เหมือนขนมเค้กสองก้อนที่ไม่ได้เชื่อมต่อกัน
อ่า
มันก็จะแบ่งออกจากกันนะครับ
การทรุดก็คือการทำให้เอียง
ใช่ ใช่ครับการทรุดก็เหมือนการเอียงแบบระดับหนึ่งนะครับ
และอย่างถ้าไม่นับเรื่องการวางเฟอร์นิเจอร์นะการอยู่อาศัยมันมีผลยังไงบ้างครับเรื่องการเอียง
ครับ การอยู่อาศัยเหรอครับระดับพื้นที่เอียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ว่าส่วนมากเขาก็จะ ดูที่แบบพื้นตรงนี้เป็นยังไงหรือแบบ สมมติน้ำมันขังเนี่ยครับ เห็นได้ว่าเอ้ยตรงเนี้ยมีน้ำขังนะหรือว่าน้ำมันอยู่ตรงนั้นเพราะว่าอะไร
อืม อืมฮะ
มันทรุดไหมหรือว่าการเทปรับพื้นเนี้ยมันไม่ดีพอนะครับเทปรับพื้นตั้งแต่เริ่มบ้าน
อืม
นะครับ
อือหือ
ใช่ใช่ครับ
สำหรับชั้นแรกเป็นยังไงบ้าง
ชั้นแรกอันนี้นะครับชั้นแรกอันเนี้ยที่วัดเบื้องต้นนะครับเอียงอยู่จุดสอง จุดแปดอะไรเงี้ยครับถือว่าไม่เอียงเท่าไหร่
จุดแปดนี่หมายถึง0.8
0.8 0.8อะไรเงี้ย0.2นะครับถือว่าไม่เอียงเท่าไหร่ถือว่าโอเคนะครับ
อืม อ่า
ก็อันเนี้ย ผมวัดไว้เบื้องต้นแล้วมันก็จะประมาณแบบ วัดไว้คร่าวๆนะครับมันก็ 12.2 12.8 12.9นะครับวัดไว้เบื้องต้นแล้ว
อืม
นะครับ
โอเคฮะ
อันนี้สามารถปรับพื้นได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร
ตำแหน่งในการวางอุปกรณ์อันเนี้ยฮะ
ครับผม
มันจะควรจะต้องอยู่ตรงไหนของบ้าน
ไอตัวเนี้ยการวัดอุปกรณ์ตัวเนี้ยนะครับถ้าเราวัดชั้นหนึ่งเนี่ยครับ มันต้องวางจุดกลางบ้านแล้วก็สามารถยิงหน้าบ้านได้หลังบ้านโดน ข้างบ้านโดนเหมือนกันก็คือสามารถวัดได้รอบทิศทาง
อืม ต้องหาจุดที่อารมณ์เหมือนเชื่อมต่อได้ทุกมุมของบ้านประมาณนั้นเหรอฮะ
นะครับ ถูกต้องครับเราจะวัดทุกมุมแบบหน้าหลังซ้ายขวา
อ๋อโดยที่มีเครื่องนี้เป็น
ใช่
center
ใช่ครับเครื่องนี้เป็น center
แล้วอย่าง staff เคยเจอไหมไม่มีจุดไหนเลยที่มันเห็นแบบทุกมุม
มีครับเราก็พยายามให้ใกล้เคียงที่สุดสมมุติว่าหลังนี้ใช่ไหมครับเลเซอร์ตัวนี้ไม่สามารถทะลุไปห้องนี้ได้
อ่า
เราก็สามารถวัดตรงผนังนี้ได้ก่อนเบื้องต้นคร่าวๆว่าแนวนี้นะ
อื ม
แนวนี้นะว่าเอ้ยประมาณนี้ถ้าอันนี้มันมีของหรือมันสามารถเข้าห้องนี้ไม่ได้จริงๆ
อืมฮะ อืมฮะ
นะครับเราก็สามารถวัดไอ้ตัวผนังเนี้ยแนวนี้ก่อนก็ได้ นะครับเบื้องต้นแล้วก็
อืม
บางกอกเนี่ยจะมีทีมเข้ามาอีกทีมหนึ่งก็คือทีมช่างหรือโฟร์แมนเขาก็จะมาเคลียร์ขยะหรืออะไรให้เราสามารถวัดอีกทีได้
อืม
ใช่ครับ
โอเคงั้นก็คุณผู้ชมสำหรับหลังนี้ชั้นล่างเรียบร้อยเดี๋ยวเราตาม staff ไปดูชั้นบนกันดีกว่าฮะ
ได้ครับ
ไปครับไป
ดูข้างบนกันนะครับเดี๋ยวพามาดูข้างบนว่าระดับชั้น2เนี่ยพื้นเนี่ยมันเอียงหรือเปล่านะครับผม
อืมครับ
ก็จุดที่ผมจะวัดอะนะครับก็อยู่ตรงโถงชั้น2นะครับโถงชั้น
ทำไมเราถึงเลือกตรงนี้ฮะ
ก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวจุดเนี้ย center ตรงเนี้ยที่ผมจะวางอ่ะสามารถ มองเห็นทั้งห้องนอน1ห้องนอน 2แล้วก็ห้องนอน 3คือตรงเนี้ยมันสามารถเห็นได้ทุกจุดเลยนะครับในการ
อืม อืม อืม
ยิงระยะนะครับ เราก็จะวางจุดที่จุดหนึ่งนะครับตรงนี้ เราก็สามารถวัดไปทางห้องนู้นได้นะครับว่าตรงเนี้ย สามารถยิงได้เราก็จะวัดระดับว่าเอ้ยห้องเนี้ย มันเท่าไหร่นะอะไรก็วัดตามนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 12.9 นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ไปเปรียบเทียบกับห้องอื่นดูนะครับว่าห้องอื่นน่ะ ความเอียงของมันเท่าไหร่
อ๋อก็
นะครับ
พอเราได้เซ็น ระยะห้องหนึ่งแล้วเราก็ต้องไปดูอีกห้องอื่นๆว่ามันเท่ากันหรือเปล่าประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับใช่ครับ เมื่อกี้เราวัดข้างซ้ายนะครับข้างขวาข้างหลังนะครับตอนนี้เราวัดข้างหน้าเลย
อ่า
สมมุติเมื่อกี้เราวัดข้างหลังได้ 12.2 ใช่ไหมครับ 12.1 หน้าบ้านเนี่ยเราสามารถวัดตรงนี้ได้ระดับเบื้องต้นนะครับ
อ่าครับ อื มมันยิงผ่าน built-in อันนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็วัดไปที่เบื้องต้นมันก็จะรู้ระดับแล้วว่าบ้านหลังเนี้ย ชั้น2เนี่ยต้องยังไงต้องปรับพื้นไหมนะครับแต่เบื้องต้นแล้วเนี่ยชั้นเนี้ย พอดีนะครับจุดกว่าไม่ได้เป็น14
อืม
16อย่างนี้นะครับ
อืม
ใช่
เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมสำหรับการวัดระดับการเอียงของบ้านกับ staff นะฮะที่เป็นดีไซเนอร์ของ Bangkok Asset สำหรับหลังนี้ก็เรียบร้อยผ่านไปแล้วเดี๋ยวขอถาม staff กันอีกทีนึงดีกว่าว่า ทำไม Bangkok Asset ถึงต้องวัดเอียงทุกหลังแบบนี้ฮะ
ทำไมบางกอกนะครับต้องวัดเอียงทุกหลังนะครับเพื่ออันเนี้ยเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับในการทำบ้านรีโนเวทบ้านนะครับก็อยากให้ระดับเนี่ยชั้น1ชั้น2เนี่ยมันได้ระดับที่สมบูรณ์นะครับให้เหมือนบ้านมือหนึ่งเลยนะครับให้มันออกมาที่ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเอียงมากเอียงน้อยเราจะปรับนะครับให้ได้ระดับ ใช่นะครับ
ขอเพิ่มนิดนึงได้ไหมฮะอย่างเช่นถ้า
ครับผม
4-5 เซนแล้วมันเป็นชั้น2อันนี้ยกตัวอย่างเป็นเคสเลยแล้วกัน
ครับผม
เราจะแก้ไงกับมัน
ชั้น1ชั้น2เนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นชั้น2แล้วเอียงมากๆเลยสมมุติว่า4เซนถึง5เซนเนี่ยเราก็จะพยายามปรับนะครับให้ได้ที่ระนาบที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ปรับยังไงฮะ
ก็ตอนนี้เราก็จะสมมุติถ้าเป็นลามิเนตใช่ไหมครับเราก็จะรื้อลามิเนตแล้วก็จะปรับพื้นก่อนที่จะปูลามิเนต
หมายถึงโบกปูนเพิ่มเข้าไปอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับอาจจะโบกปูนเพิ่มแล้วก็สมมุติถ้าเกิดมันหนาจริงๆอาจจะด้วยแบบว่ามันจะมีแผ่นสังเคราะห์ของโครงสร้างนะครับอาจจะหนุนเพิ่มขึ้นไป
อ
นะครับสมมติเอียงหืนักๆมันสามารถหนุนได้นะครับผม
ม อืม
ใช่ใช่แล้วก็พวกพื้นเนี่ยมันก็ต้องทำก่อนปูลามิเนตเสมอ
อืม
ใช่ครับผมไม่จะเป็นห้องน้ำห้องโถงห้องนอน นะครับ
แต่ห้องน้ำมันต้องเอียงอยู่แล้วนะ
ถูกต้องครับห้องน้ำเนี่ยมันต้องเอียงอยู่แล้วนะครับผม
ไม่งั้นน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับถ้ามันตรงมันไม่ได้นะครับ
อย่างนั้นไม่ใช่ห้องไม่ควรเป็นห้องน้ำนะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณสตาฟด้วยนะครับ
โอเคครับ
ก็นี่แหละฮะคือการรีโนเวทของ Bangkok Asset ต่อให้มันจะเอียงมากเอียงน้อยเราก็ไม่ได้มองข้ามเนาะ
ใช่ครับ
โอเควันนี้คุณผู้ชมท่านใดถ้ามีคำถามยังไงหรือความคิดเห็นยังไงก็มาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วกันสุดท้ายนี้ทีมงานขอลาไปก่อนเดี๋ยวฝากทิ้งท้ายกันน้องสตาฟเนี่ยสตาฟลาคุณผู้ชมนะ
โอเคครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับ Bangkok Asset ครับ สวัสดีครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ